สวัสดีครับผม ครูน็อตนะครับณัฐวัฒน์ วงศ์ประเสริฐนะครับ วันนี้นะครับก็จะมา สอนนะครับการจับ มือ ในการเล่นลูกสองมือล่างของกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ จะมีอยู่3ลักษณะนะครับ ท่าที่1นะครับในการจับมือการเล่นลูกสองมือล่างนะครับก็มีอยู่แค่เอามือมา ประสานนะครับแบบนี้นะครับท่าที่2ก็เป็นกำปั้นนะครับก็อีกข้างหนึ่งนะครับแบมือ เอามาจับ ตรงนี้นะครับ ส่วนท่าที่3ก็มือ ประสานกันเลยนะครับ ยื่นออกไปนะครับ ทั้งหมดนะครับเรามาดูท่าที่1กันนะครับก็ลักษณะการจับก็จะเป็น แบมือออกมาสองข้างนะครับเอามือข้างที่ถนัดนะครับไปวางไว้บนมือข้างที่ไม่ถนัดนะครับแล้วก็ เอานิ้วโป้งเข้าหากันแบบนี้นะครับในลักษณะแบบนี้นะครับ ท่าที่2นะครับก็ ลักษณะของการจับมือของท่าที่2ก็จะเป็น ข้างหนึ่งนะครับเป็นกำปั้นแบบนี้นะครับอีกข้างหนึ่ง แบมือนะครับเอามาประสานกัน นะครับจะอยู่ในลักษณะนี้ ส่วนท่าที่3นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะที่มือนะครับประสานกันเลย นะครับประสานกันแบบนี้แต่นิ้วโป้งนะครับ จะไปอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับเราจะไม่ทำแบบนี้นะครับเราจะไปอยู่ในลักษณะแบบนี้ นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝาก น้องๆคนไหนที่สนใจในกีฬาวอลเลย์บอลนะครับก็สามารถนำแบบฝึก ในการ จับ มือ นะครับในการเล่นลูกสองมือล่างไปใช้ประโยชน์ ในการเล่นกีฬาวอลเลย์บอลได้ ขอบคุณครับ